นี่นะครับ มาแล้วนะครับปลานิลไซส์ใหญ่ นี่นะครับ
ซ้ายขวาด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมบอลทีมงานมือใหม่ปราบเซียนนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับบ่อสุขสุขกับหลงนะครับ มาเทสเหยื่อตกปลาเช่นเคยนะครับ กับหมายปลานิลนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อไข่ผมเองนะครับ นี่ เป็นเหยื่อตองห้านะครับ ทำเองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือทักกันเข้ามาในเพจนะครับ ตอนนี้ครับก็ถึงเวลาตกแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นปลากันนะครับ กับเหยื่อตัวนี้นะครับ ว่าวันนี้มันจะกินมากเท่าไหร่นะครับไป นี่นะครับเป็นทุ่น ตัวใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ห้าข้อสีนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาเทสด้วยนะครับ ตกไปไม้แรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตามกันต่อยาวๆ ตัวใหญ่แค่ เอาปลานิลใหญ่เอาปลานิลน้อยมา นี่นะครับปลานิลตัวแรกเล็กเล็ก ไม่เอาเราไม่เอานะครับ ว่ายเหยียบ
ได้สำนักก็ได้ เนี่ย ยากเลย
ยังทันนะตายังทันนะ
เอาเลย เอ้า เฮ้ยพวกย้ายเราเว้ยจะว่ากันนะ
ใหญ่โลดมันไม่มี
มันมาแล้ว
มันไม่มีปลาใหญ่ปลาเล็ก
ข้างหน้าไปไปเลย
นี่นะครับปลานิล ตัวที่สอง แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์ประมาณ สี่ขีดนะครับ สามจุดห้า
มาที่ก่อน
ไม่เอาปล่อย โอ้ย นี่มันจะยอมซะละ ดูครับ ติดตรงไหน ท้องเลยนะครับพี่น้อง เยอะๆอย่างเดียว โอเค นี่นะครับ มาแล้วนะครับปลานิลไซส์ใหญ่ ตอนนี้ก็ประมาณ แปดขีดนะตอนนี้ประมาณ เจ็ดจุดแปด ไม่ใหญ่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ สวยนะครับกำลังสวย โอเคตามกันต่อปลากำลังเข้านะครับ
โลนเลย โลนเลยเป็นโลน นั่นแล้วล่ะ บางที ตกใจก็คิดเอาเหี้ยไอ้ปักขานี่มันอยู่บนยอด อ้าว ที่ซ้ายขวาจะบัง จับมันเกี่ยวเบ็ด
นี่นะครับมาอีกแล้วนะครับ
ดูนะ ดู ผมไปว่ากันแล้ว
ก็ไซส์ก็ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับก็กำลัง
พอครับ
ต้มกับ
เอา
อ่าเอาไปต้มกับเอาไป
ไอ้นั่นมีไหม
เผานะครับ
ถือมาบอก
กำลังอร่อยนะครับไซส์นี้
ถึงเจ็ดสิบเก้า
เนื้อไม่แข็งเกินนะครับ
เคยเอาก็คนนี้เคยเอาก็คนนี้มันก็ไม่มี หาไม่ง่าย
ตัวนี้เอง
รถมาส่งมันอยากมาส่งใครว่าอย่างนั้น
ครับไซส์นี้ได้ประมาณสี่ห้าตัวแล้วนะครับ ได้เยอะจริงๆ แต่เราไม่เอานะครับ
หอมไฟฟ้าแบบนี้
โอ้ย ขาด ขาดไหมไม่ขาด <laughs> ไม่ขาดอีกนะ <laughs> เนี่ยมันกวนตั้งแต่เช้ามาแล้วเนี่ย
เนี่ย รู้ก็เสียง
โอ้ย
เพื่อนเขาเลย อ๋อ
ลืมดูทุ่นตัวเองเลยนะนี่ <laughs> โอเคนะครับ ขึ้นตั้งกองปุ๊บ ได้เลย อาการทุ่นก็ยังไม่ทันเห็นนะครับ เดี๋ยว เราไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ ได้สักกี่แต้มนะครับ ตัวนี้ก็ตัวที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ละ ได้หลายตัวอยู่นะครับวันนี้ โอเค ก็ถือว่าเป็นเหยื่อเทสก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป ดูปลาของเรากันนะครับว่าวันนี้เรา จะตกได้สักกี่แต้มนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมน้าบอล มือใหม่ปลาบเซียนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตก อ่าทริปหน้าจะพาไปตกที่ไหนอย่างไร อย่าลืมติดตามกันนะครับเดี๋ยวจะพาไป ลุ้นพร้อมๆกันนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ จะได้ปลาสักเท่าไหร่นะครับ ได้กี่ตัวเนาะโอ้ยติด นี่ครับ ก็ไม่เยอะนะครับวันนี้ ปลาก็กิน เที่ยวมากเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับของวันนี้นะครับ สองสี่หกแปดแปดตัวนะครับ ก็มีทั้งหลุดนะครับมีทั้งหลุดมีทั้ง สับไม่โดนบ้างนะครับแต่วันนี้ก็เท่าที่ได้ก็ประมาณแปดตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ครับกับ อี พี หน้าสวัสดีครับ